แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีเช้าวันหยุดนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ 1.4 ล้านราย ต้องดูด่วนตรวจสอบสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ผ่านต้องทำยังไงนะคะ ซึ่งล่าสุดกระทรวงการคลังประกาศผลการตรวจสอบสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุด 1,484,043 รายที่สถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะคะ ต้องรีบแก้ไขด่วน และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ซึ่งล่าสุดนะคะโฆษกกระทรวงการคลังได้เปิดเผยว่าเมื่อวันศุกร์ที่ 30 กันยายนที่ผ่านมา เป็นการประกาศผลสถานะการลงทะเบียน ของโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ข้อมูลผู้ที่ลงทะเบียนในระหว่างวันที่ 5 ถึง 22 กันยายนนะคะ ซึ่งพบว่ามีผู้ลงทะเบียนที่มีสถานะแสดงข้อความว่า กระทรวงการคลังได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านครบถ้วนแล้ว มีจำนวนทั้งสิ้น 14,300,943 ราย ทั้งนี้เมื่อตรวจสอบข้อมูลกับกรมการปกครองแล้วพบว่ามีผู้ผ่านการตรวจสอบข้อมูลกับกรมการปกครองนะคะจำนวน 12,519,900 ราย โดยผู้ลงทะเบียนกลุ่มดังกล่าวนะคะ เมื่อตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนและพบข้อความว่า สถานะการลงทะเบียนของท่านสมบูรณ์ ซึ่งผู้ลงทะเบียนกลุ่มดังกล่าวไม่ต้องดำเนินการใดๆในช่วงนี้ ขอให้รอผลการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนในช่วงเดือนมกราคม 2566 นะคะ ขณะที่ผู้ลงทะเบียนที่มีสถานะแสดงข้อความว่า สถานะการลงทะเบียนไม่ตรงตามฐานข้อมูลของกรมการปกครอง มีจำนวน 1,484,043 ราย ท่านจะต้องแก้ไขให้แล้วเสร็จภายใน 3 พฤศจิกายนนี้นะคะสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนที่มีสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะคะ สามารถตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลได้ณที่ว่าการอำเภอสำนักงานเขต หรือหากพบว่าข้อมูลไม่ถูกต้องขอให้ดำเนินการปรับปรุงแก้ไขให้ถูกต้อง หรือหากพบว่าข้อมูลที่ลงทะเบียนไม่ตรงกับข้อมูลทะเบียนราษฎร์เช่นจำนวนบุตรที่อายุต่ำกว่า 18 ปี มีจำนวนมากกว่าข้อมูลบุตรที่ลงทะเบียนไว้เป็นต้น ให้ติดต่อแก้ไข ทั้งนี้นะคะ หากเป็นผู้ลงทะเบียนที่หน่วยงานรับลงทะเบียนต้องติดต่อขอแก้ไขที่หน่วยงานที่ตนเองไปลงทะเบียน และในส่วนที่ผู้ลงทะเบียนลงออนไลน์นะคะ ลงผ่านเว็บไซต์ ให้ติดต่อขอแก้ไขที่หน่วยรับลงทะเบียน หน่วยใดก็ได้ที่เราสะดวกภายใน 3 พฤศจิกายนนี้นะคะ โดยโฆษกกระทรวงการคลังได้แจ้งเพิ่มเติมสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนระหว่าง 23-29 กันยายนนะคะ และมีสถานะการลงทะเบียนข้อความว่ากระทรวงการคลังได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านครบถ้วนแล้ว หรือผู้ลงทะเบียนระหว่าง 5 ถึง 22 กันยายน ที่มีสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์และได้ดำเนินการแก้ไขข้อมูลแล้ว ตั้งแต่ 23 ถึง 29 กันยายนนะคะ สามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนได้ในวันศุกร์ที่ 7 ตุลาคมนี้ เป็นต้นไปนะคะ ผ่านเว็บไซต์หรือให้หน่วยงานรับลงทะเบียนเป็นผู้ตรวจสอบ โดยการกรอกหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลัก และวันเดือนปีเกิดของเรานะคะ สำหรับความคืบหน้าการเปิดรับลงทะเบียนปี 2565 ตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 30 กันยายน ณ เวลา 15 นาฬิกา มีประชาชนลงทะเบียนแล้วทั้งสิ้นนะคะ 19,381,909 ราย แบ่งเป็นลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ 9,760,916 ราย และลงทะเบียนที่หน่วยรับลงทะเบียน 9,620,993 รายนะคะ ทั้งนี้ผู้ลงทะเบียนทุกคนที่ได้ดำเนินการแก้ไขข้อมูลแล้วเสร็จนะคะ สามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนได้ทุกวันศุกร์ของสัปดาห์ถัดไปที่เว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th และ welfare.mof.go.th หรือตรวจสอบได้ที่หน่วยงานรับลงทะเบียนทุกหน่วยงานนะคะ 1.4 ล้านรายนะคะ ต้องดูคลิปนี้ให้จบ และดำเนินการแก้ไขให้แล้วเสร็จภายใน 3 พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะคะ